คืนนั้นผมขับรถกลับบ้านตามปกติ แต่พอข้ามสะพานกลางทุ่งนา ผมกลับเห็นใครบางคนยืนอยู่ที่กลางทาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ผมจะไม่ลืมไปจนวันตายครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณบิ๊กครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมา ตอนนั้นผมขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ผมเลิกงานดึกและกะว่าจะออกจากกรุงเทพไปให้ถึงบ้านทันก่อนตีหนึ่ง เพราะตอนเช้าจะต้องไปทำบุญกับคนในครอบครัว คุณบิ๊กเลยขับเส้นทางเลี่ยงเมือง ซึ่งใช้ทางลัดจะผ่านทุ่งนาหลายสิบกิโลเมตร เป็นถนนสองเลนสวนกันครับ ไฟข้างทางไม่มี ต้องใช้ไฟหน้ารถล้วนๆ เส้นนี้คนพื้นที่ใช้กันเยอะ เพราะมันเร็วกว่าในการเข้าตัวเมืองครับ คุณบิ๊กใช้เส้นนี้บ่อยมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร จนกระทั่งในคืนวันนั้นนั่นเอง เวลาประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งได้ครับ คุณบิ๊กขับรถผ่านทุ่งหญ้าเปล่าๆ และมาถึงที่สะพานคอนกรีตแคบๆ สะพานนั้นใช้สำหรับข้ามคลองชลประทานสายหนึ่ง สะพานสายนี้ คุณบิ๊กข้ามมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้คุณบิ๊กดันเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ที่กลางสะพาน คุณบิ๊กก็ชะลอรถเลยนะครับ เพราะความตกใจ เนื่องจากตอนนั้นไม่มีรถสวนมา ไม่มีบ้าน ไม่มีไฟ และผู้หญิงคนนั้นยืนหันหลังให้ ใส่เสื้อสีขาว เธออยู่ได้ยังไง คุณบิ๊กก็คิดว่าหรือผู้หญิงคนนั้นอาจจะเมาก็ได้ หรืออาจจะหลงมาจากในหมู่บ้านแถวๆนั้นก็ได้ เลยลดกระจกลงไปครับ แล้วตะโกนว่า คุณจะไปไหนครับ ผู้หญิงไม่ตอบนะครับ แค่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ คุณบิ๊กก็เริ่มรู้สึกไม่ดี แต่ก็ไม่อยากทิ้งคนไว้กลางทางเช่นเดียวกัน ก็เลยเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วขับรถตามไปอย่างช้าๆ จนเธอเดินลงจากสะพานครับ หายไปในความมืดของทุ่งหญ้า คุณบิ๊กก็หยุดรถสิครับ เปิดไฟสูงและพยายามส่องไปส่องมา แต่ไม่เห็นใครเลย คุณบิ๊กเริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะมันไม่มีที่เดินต่อจากตรงนั้นได้เลยครับ มันเป็นแค่คันนาแคบๆกับทุ่งหญ้า คุณบิ๊กจอดอยู่เกือบหนึ่งนาที แล้วตัดสินใจว่าขับต่อดีกว่า แต่พอเหยียบคันเร่งไปครับ ดันได้ยินเสียงคนเคาะกระจกเบาๆ จากด้านขวาของรถ คุณบิ๊กหันไปไม่เจอใครครับ กระจกสะอาดดี ไม่มีร่องรอย แต่เมื่อกี้มั่นใจว่าได้ยินแน่ๆ คุณบิ๊กเลยรีบเหยียบคันเร่งนะครับ จากตรงนั้นออกมาโดยทันที ตลอดทางคุณบิ๊กหันมองที่กระจกหลังเป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่เจออะไร จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง คุณบิ๊กแวะล้างหน้าเติมน้ำมันซะหน่อย ระหว่างที่รออยู่นั้นเดินไปซื้อกาแฟในร้านสะดวกซื้อครับ และเล่าให้กับพนักงานฟังเล่นๆ แทนที่จะคุยกันแบบขำๆ แต่ไม่ละครับ เขาถามกลับว่าพี่ตรงสะพานคอนกรีตทุ่งหญ้าใช่ไหม คุณบิ๊กก็พยักหน้าว่าใช่ครับ เขาเลยหันไปมองกับเพื่อนพนักงานอีกคนแล้วพูดว่า อีกแล้วเหรอวะ คนนั้นเขาได้เล่าให้ฟังครับว่า กลางสะพานนั้นเนี่ยเคยมีผู้หญิงคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ตกลงไปในคลอง เพราะว่ามีรถสิบล้อสวนมาเธอเบรกไม่ทัน จนเธอลงสะพานและล้มเสียชีวิตไปครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะมีคนเห็นเธอมายืนขวางทางอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเวลาที่มีใครขับรถเร็ว เขามีข่าวลือกันว่าเธอไม่ได้มาหลอกนะครับ แค่ไม่อยากให้ใครมาตายอยู่ที่จุดนั้นเหมือนกับเธอ คุณบิ๊กก็นิ่งเลยสิครับ เพราะสิ่งที่ตัวเองเห็นมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ แต่ในคืนนั้นคุณบิ๊กจำได้ว่า ไม่ได้ขับเร็วถึงขนาดนั้นนะ แต่ก็เจอแล้วนั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับคุณบิ๊กก็ไม่ได้ขับรถเร็วอีกเลย และทุกครั้งที่ข้ามสะพาน คุณบิ๊กชอบเปิดไฟสูงแล้วขับช้าๆ เหมือนกับว่ากำลังมองหาใครบางคน หรือผู้หญิงคนนั้นที่คุณบิ๊กเคยเจอในคืนนั้นนั่นเองครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณบิ๊กอยากจะเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเพื่ออะไร แต่หลังๆมาหลังจากที่ผ่าน ไม่เจออีกแล้วครับ ก็เท่ากับว่าเจอแค่ในรอบนั้นรอบเดียวเท่านั้นเอง ส่วนคุณบิ๊กบอกเหตุผลมาแค่ว่าเหตุผลที่อยากเจอเพราะอย่างน้อยก็อยากขอบคุณแม้ว่าจะไม่ได้พูดต่อหน้า แต่ก็อยากที่จะขอบคุณครับ เพราะการทำแบบนั้นทำให้คนตายน้อยลงนั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นวิญญาณก็ตาม แต่วิญญาณมันก็มีหลากหลายรูปแบบครับ ช่วยเหลือคน ทำร้ายคน อยากพาไปอยู่ด้วย แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า แบบไหนกันล่ะครับ